หนังสือเสียง ธรรมโอวาทตอนทรัพย์ภายใน พระอุดมญาณโมลี จันทร์ศรี จันททีโป ในโอกาสต่อไปนี้เป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลาย จะได้ตั้งใจปฏิบัติจิตใจของตนให้ดำเนินไปตามปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเจ้าของแห่งพระศาสนา ก่อนอื่นที่พระองค์จะได้เป็นเจ้าของแห่งพระพุทธศาสนานั้น พระองค์ก็ตั้งใจสละราชสมบัติออกจากพระราชมณเฑียร หรือออกจากวังไปสู่ป่าเพื่อหาความสุขในทางด้านจิตใจ ดังที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ได้กล่าวให้ฟังแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้ ท่านทั้งหลายจะได้ตั้งใจปฏิบัติทางกายทางวาจา และน้ำใจของตน ให้พ้นจากความยุ่งเหยิงทั้งหลาย ซึ่งมันมีอยู่ในจิตใจของเรานั้นมาตั้งนมนาน ในการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เกิดมาแล้วจะต้องสร้างคุณงามความดีใส่ตนของตน อย่างสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ก็ได้สร้างบารมีสิบทัศ คือทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีเป็นต้น จนกระทั่งสุดท้ายท่านทั้งหลายได้สละกิจการงานทางบ้านออกมาเพื่อบำเพ็ญตนให้เป็นคนที่มีจิตใจ อันผ่องใสในการให้ทานนั้น ท่านทั้งหลาย ก็ได้ทำอยู่เป็นประจำคือให้อามิสทาน มีให้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะและ คิลานเภสัชเป็นประจำอยู่แล้ว ต่อจากนี้ ก็เกี่ยวกับการรักษาศีล ศีลนั้นที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ก็มีห้าประการบ้าง แปดประการบ้าง หรือ อุโบสถกรรมจนกระทั่งศีลสิบ สองร้อยยี่สิบเจ็ด สำหรับบรรดาพระภิกษุสามเณรได้ประพฤติปฏิบัติกัน ทีนี้การรักษาศีลนั้นรักษาที่ไหนอะไรเป็นศีล ก็รักษาที่กายที่วาจาให้เป็นปกติ กายวาจาที่จะเป็นปกติได้ ก็ต้องอาศัยใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นประธานใจเป็นผู้บังคับบัญชากายวาจา ให้กระทำอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างบัดนี้เราก็พร้อมแล้วมีการบวชเนกขัมมะ เรียกว่าบวชชีพราหมณ์ดังที่ปรากฏอยู่นี้ ทีนี้การบวชนั้นเมื่อพูดเป็นภาษาไทยชัดๆก็คือ ได้แก่การอบรมบ่มนิสัยใจคอของตน ให้ได้เข้าสู่พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงแสดงไว้ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เมื่อย่อลงให้สั้น ก็มีอยู่สามประการ ตรงกับพระบาลีว่า สัพพปาปัสสะ อาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงนี้ประการหนึ่ง กุศลสูปสัมปทา การยังกุศลให้ถึงพร้อมอีกประการหนึ่ง สจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วอีกประการหนึ่ง เอตังพุทธานะสาสนัง นี่เป็นศาสนา คนโดยส่วนมากเข้าใจว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว ศาสนานั้นเสื่อม ศีลธรรมเสื่อม ความเป็นจริง คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เสื่อมไปไหน ศีลธรรมก็ไม่ได้เสื่อมไปไหน คนเราต่างหากเป็นผู้เสื่อม เสื่อมคือการไม่ประพฤติ ปฏิบัติตามการละเลยไม่กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อสมาทานศีลไปแล้วก็ว่าแต่ปาก เมื่อกลับไปจากวัดแล้วก็ทิ้งไว้ที่วัด ทิ้งไว้ที่ศาลา ไม่ได้นำเอาติดตัวไป เพราะฉะนั้นคนโดยส่วนมากจึงได้พูดกันว่าศาสนาเสื่อม ความเป็นจริงคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เสื่อม คือละจากความชั่วแล้วก็ประพฤติความดี ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติความดีขัดเกลา กิเลสอาสวะซึ่งครองอยู่ในจิตสันดานของเรามาตั้งหลายภพหลายชาติ ก่อนที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้น เราจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพ เมื่อชาติสุดท้ายที่เราได้มาเป็นมนุษย์นี้ คุณงามความดี มีในตัวของเราพอแล้วหรือยัง เราต้องตั้งสติคือความระลึก สัมปชัญญะ ความรอบรู้ หรือความรู้ตัว ระลึกนึกพิจารณาตนเองอยู่เสมอว่าบัดนี้เรามีคุณงามความดีพอแล้วหรือยัง ถ้าจิตมันตอบว่ายัง ก็ให้พยายามสร้างวิริยะบารมีขึ้น คือมีความภาคเพียร มีการไหว้พระสวดมนต์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่งกำหนดจิตใจของตนว่า ขณะนี้จิตของเรา มันไปคิดถึงอารมณ์อะไร ซึ่งจะผ่านเข้ามาทางตาหูทางจมูกทางลิ้น และใจเป็นผู้ยึด ใจเป็นผู้ถือ ท่านจึงให้ชื่อว่าอุปาทานขันธ์ คือใจเป็นผู้ถือมั่น เช่น อย่างมั่นในร่างกายของเราว่า ขณะนี้ร่างกายของเรายังเข้มแข็ง จะเดินจะเหินไปที่ไหนก็ได้สะดวก เรามาพิจารณาดูกายของเราให้เห็นว่าเป็นเพียงรูปร่าง หรือกองขันธ์ห้าอันหนึ่ง เช่นอย่างรูปซึ่งเราได้ร่างกายนี้มา ทีนี้เวทนา เมื่อเรานั่งนานๆ ก็มีการปวดแข้งปวดขาสัญญาคือความจำได้หมายรู้ ดังนี้เป็นต้น ทุกคนถ้ามาพิจารณาให้ชัด ใช้ปัญญาวินิจฉัยลงไปว่าเราเกิดมาชาติหนึ่งนั้น ชีวิตของเราจะเป็นอยู่ได้นานเท่าใดเราก็ไม่ทราบ เท่าที่ชีวิตล่วงไปล่วงไปมาถึงขณะนี้ เราลองนึก ตั้งสติหัวระลึกนึกถึงตั้งแต่เราคลอดออกมาจากท้องแม่ มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ อายุบางท่านก็อยู่ในระหว่างกลางคน บางท่านก็อยู่ในปัจฉิมวัย คือ สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไป สังขารร่างกายนั้นเวลาจะเดินจะเหินนั้นแข็งแรงเหมือนอย่างที่เป็นหนุ่มเป็นสาวหรือไม่ ความแข็งแรงนั้นมันลดไปลดไป เรามาพิจารณาได้อย่างนี้ก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้สามารถที่จะทำตนของตน ให้เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ท่านสอนในหลายแง่หลายมุม เมื่อเราย่อให้สั้นมาพิจารณาถึงตัวของเราเองว่าเราจะมีชีวิตจิตใจอยู่ไปได้นานเพียงแค่ไหน ถ้ามองในอนาคตว่าร่างกายของเราคือชีวิตความเป็นอยู่นี้ สั้นเข้าทุกวันทุกวัน เมื่อถึงวันที่หมดลมหายใจนั้นก็เรียกว่าตาย ในขณะนี้เราก็ตายอยู่ทุกเวลานาที หายใจออกก็ตาย หายใจเข้าก็ตาย แต่ว่าตายชนิดนี้เรียกว่าตายชนิดที่ปกปิด ถ้าเราไม่คิดให้ดีก็ไม่รู้ว่าตาย คือความแก่ชรามันนำไปอยู่ทุกขณะ ไม่มีเว้นว่าง ดังนั้นเราจึงได้พากันเสียสละกิจการงานทางบ้าน ออกมาสร้างคุณงามความดีในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งเป็นองค์ประมุขของพวกเรา เราทั้งหลายได้มาปฏิบัติเช่นนี้ ถือว่าเป็นผู้ที่มาหากำไรแห่งชีวิต เปรียบประดุจว่าพ่อค้าเขาค้าขายเมื่อเขาลงทุนไปแล้ว ก็ต้องการกำไรฉันใดก็ดี ท่านทั้งหลายได้มาลงทุนให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาดังที่ทำอยู่ในขณะนี้ นี้เรียกว่าเป็นการมาสร้างทุนทรัพย์ ซึ่งเรียกว่าทรัพย์ภายในได้แก่ความเชื่อมั่นว่า การทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำตัวของเราให้เป็นคนมีจิตใจอันสุจริต ประพฤติไม่ผิดศีลธรรมและจารีตประเพณี เพราะคนทุกคนนั้นมีวินัยประจำตัวทุกคนคือต้องมีระเบียบ เป็นคนที่มีความประพฤติระเบียบเรียบร้อย ทางกายทางวาจา ใจก็มีเมตตาธรรมแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้ เรียกว่าเป็นมนุษยโลก โลกคือมนุษย์ เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์จากกรรมเก่า เป็นผู้มีร่างกายอันสมบูรณ์บริบูรณ์จะทำอะไรก็ทำได้ตามความใจชอบของเรา แต่โดยส่วนมากเราชอบใจในทางศีลธรรม ภาวนา หาคุณงามความดีใส่ตนให้มากที่สุดเท่าที่จะหามากได้ ในวาระนี้ทุกๆคนนั้นก็ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้เสียสละกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ทำใจของเราไม่ให้เป็นห่วง แม้บ้านช่องมันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน เพราะในขณะนี้เราต้องการที่จะสร้างตนให้เป็นคนดีมีทรัพย์คืออริยทรัพย์ ทรัพย์อันประเสริฐซึ่งเกิดขึ้นกับดวงใจของเรา ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จนผู้ร้ายจะมาแย่งชิงเอาไปก็ไม่ได้ เพราะฝังอยู่ในดวงใจของเราแล้ว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนบรรดาพุทธบริษัททั้งสี่ มีภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา อย่างที่พวกท่านได้ปฏิญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือของตนตลอดชีวิต เมื่อทำกิจได้เช่นนี้ถือว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ดังนั้นในการที่ปฏิบัตินั้นไม่เฉพาะแต่เราจะมานั่งพับเพียบหรือมานั่งสมาธิในศาลาพระราชสถานีแห่งเดียว อากาลิโกไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลา พระพุทธเจ้าสอนให้เราทั้งหลาย มีความภาคเพียรทุกอิริยาบถมียืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเป็นต้น หากคนทุกคนทำได้อย่างนี้เป็นผู้ชื่อว่าไม่ประมาท บุคคลผู้ที่ไม่ประมาทนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ตาย คือไม่ตายจากคุณงามความดี ถ้าบุคคลผู้ใดประมาทแม้จะมีชีวิตอยู่ถึงร้อยปี บุคคลผู้นั้นก็ชื่อว่าตายแล้ว คือตายจากคุณงามความดีนั่นเอง ส่วนร่างกายยังอยู่ ท่านผู้รู้ทั้งหลายจึงได้แนะนำพร่ำสอนให้พวกเราทั้งหลาย ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรม อันจะนำจิตใจของตนให้ปราศจากความโลภ ความหลง ซึ่งเป็นรากเหง้าแห่งอกุศลคือความไม่ดี ซึ่งมีประจำใจอยู่เสมอ ทีนี้เราก็พยายามละสิ่งเหล่านั้น ให้มาเป็นกุศลเป็นผู้เฉลียวฉลาดมีปัญญาสามารถที่จะชำระสิ่งที่มันไม่ดี ซึ่งเกิดขึ้นกับจิตของเรานั้นให้หายไปวันละเล็กวันละน้อย เมื่อนานๆเข้าความดีนั้นก็ย่อมปรากฏขึ้นในดวงจิตของเราอย่างแน่วแน่ แม้ในสมัยครั้งพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นเพียงแต่ผู้ว่าผู้บอก ส่วนพุทธสาวกหรือพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อฟังแล้วก็นำมาไปประพฤติปฏิบัติ เช่น อย่างในสมัยโบราณท่าน สอนให้ปฏิบัติในสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับพระภิกษุ สามเณรก็ฉันเพียงมื้อเดียว ฉันในบาตรพอยังอัตภาพให้เป็นไปในวันหนึ่ง วันหนึ่ง เพื่อที่จะได้บำเพ็ญความเพียรให้ได้รับความสุขคือความสบายที่เกิดขึ้นในใจของตน ทีนี้ส่วนญาติโยมซึ่งมีภาระธุระที่จะต้องประกอบอาชีพสำหรับเลี้ยงชีวิตให้อยู่ได้ในวันหนึ่งวันหนึ่งนั้น ย่อมมีกิจการต่างๆกัน บางท่านก็เป็นพ่อค้า บางท่านก็เป็นข้าราชการ บางท่านก็เป็นชาวไร่ชาวนา หาอาหารหรือเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อจะนำมาบำรุงร่างกายของตนเองให้อยู่ได้ในวันวันหนึ่ง ส่วนพระภิกษุสามเณรนั้นได้สละบ้านเรือนออกมาบวชเป็นเณรก็ดีเป็นพระก็ดี ตั้งใจที่จะสละความกังวลในทางฆราวาสวิสัยออกมารักษาพระธรรมวินัยให้มั่นคงถาวร ทำตนของตนให้พ้นจากกองทุกข์คือชาติทุกข์ชราทุกข์ พยาธิทุกข์มรณะทุกข์ แม้ญาติโยมก็เป็นเช่นเดียวกัน ชาติความเกิดชราความแก่ พยาธิความเจ็บมรณะความตายติดตามเรามาตั้งแต่วันเกิด ทำอย่างไร เราจึงจะหนีจากสิ่งทั้งสี่ประการนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่พระอริยเจ้าทั้งหลายในสมัยโบราณกาลนั้น ท่านเป็นผู้ที่ตั้งใจออกจากฆราวาสนิสัยมาบรรพชาอุปสมบทกับพระพุทธเจ้า ก็ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังเอาชีวิตเป็นเดิมพันแม้จะตายในขณะนั้นก็ไม่ได้เสียดาย เมื่อท่านได้ตั้งใจอธิษฐานใจอย่างนี้แล้ว ก็ตั้งใจประกอบความภาคเพียรในความมั่นคงถาวร ไม่นานนักท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ขีณาสพ เป็นผู้ที่ไม่เกิดในชาตินี้ อย่างพวกเราจะต้องเกิดแต่ว่าเกิดนั้นให้เกิดดีให้เกิดในตระกูลที่ดีก็เพราะเนื่องมาจากที่เราได้ประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้ในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นการที่ประพฤติปฏิบัติธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์เป็นแต่ผู้บอก ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เราได้อาราธนาท่านมาให้โอวาทนั้นก็เป็นเพียงแต่ว่าผู้ว่าผู้บอก แม้ตัวท่านเองก็ต้องประพฤติปฏิบัติเช่นเดียวกันกับพวกท่านแต่จะต่างกัน ก็เป็นแต่เพียงท่านเป็นเพศบรรพชิตจิตของท่านก็จะละเอียดละออ กว่าที่เป็นฆราวาสถึงแม้ว่าเป็นฆราวาสนั้นถ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจังก็จะได้เห็นความสุขอันเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังนั่งกำหนดจิต เมื่อจิตมันวางจากอารมณ์ภายนอกได้แล้วความสุขทางจิตคือปีติก็ย่อมเกิดขึ้นท่านจึงให้ชื่อว่านัตถิสันติปรมังสุขัง สุขยิ่งอื่นกว่าความสงบไม่มี ความสงบในที่นี้หมายถึงใจของเรามันวางจากอารมณ์ภายนอกแม้สิ่งใดจะผ่านเข้ามาเป็นรูปผ่านเข้ามาทางตาเสียงผ่านเข้ามาทางหูกลิ่นผ่านเข้ามาทางจมูก รสผ่านเข้ามาทางลิ้นอย่างนี้เป็นต้น ใจไม่นึกใจไม่ถือใจวางเสียนั่นแหละเรียกว่าได้รับความสุขกายสบายใจ เมื่อใจสบายแล้วกายก็พลอยสบายไปด้วย ดังนั้นในวันนี้ที่อาตมาได้มีโอกาสมาให้โอวาทท่านทั้งหลายนับว่าเป็นโชคหรือเป็นลาภอันหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายทั้งพวกญาติโยมและอาตมาด้วย เพราะฉะนั้น ในการที่เรามาปฏิบัติเช่นนี้ก็เพื่อที่จะส่งเสริมเพิ่มเติมเฉลิมพระเกียรติของพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งจะมีอายุตามปกติก็ถือกันเอาว่าวันที่ห้าธันวาคม เป็นวันครบรอบแห่งปี เราทั้งหลายได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันมาเช่นนี้ ก็แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม อันจะทำให้พระองค์มีอายุยืนยาวเป็นที่พึ่งของชาวโลกต่อไป ในที่สุด ด้วยอำนาจของพระศรี รัตนตรัยจงได้ปกป้องคุ้มครองบรรดาท่านทั้งหลาย ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีอายุมั่นขวัญยืน ได้เป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา และประเทศชาติตลอดถึงพระมหากษัตริย์ให้วัฒนาถาวรสืบไป ประกอบไปด้วย จตุร พิธพรชัยทั้งสี่ มีอายุวรรณะสุขภละตลอดกาลนานทุกๆท่านเถิด